คอนโด high-rise ใหม่ ใกล้มอธรรมศาสตร์รังสิต
ให้ความเป็นที่สุดในทุกด้าน ด้วยพื้นที่ส่วนกลางกว่า 42 รายการ บนโลกใบใหม่ที่ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างแตกต่าง
และที่นี่คือ Modizavantgarde ค่ะ
Modis Avantgarde ครับ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับว่านี่คือคอนโดใกล้มหาลัยที่ว่าวังที่สุด จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากที่นี่ Modizavantgarde ครับ
โมดิส Launch รุ่นพี่คอนโดติดมอธรรมศาสตร์ ตอนนี้เพิ่งสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ไปแบบสดๆ ร้อนๆ สร้างความ impress ถึงขั้นสุดให้กับนักลงทุนและคนซื้ออาศัยอยู่เอง ตึกเสร็จมาก็สวยงามอลังการ และได้ผลตอบแทนกันแบบปังมากเวอร์ แถมตอนนี้ห้องให้เช่าก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วค่ะ
เอาง่ายๆ ห้องสตูดิโอขนาดเริ่มต้นตอนนั้นเนี่ยซื้อกันราคาล้านปลายๆถึง 2 ล้านต้นๆ นาทีนี้ปล่อยเช่ากันอยู่ที่ 12,000 ถึง 14,000 บาทกันเลยทีเดียว คิดเป็นยิวนะ บางห้องเนี่ยได้ 8% บวกบวกบวกเลย ถือว่าหาได้ยากมากในคอนโดยุคปัจจุบันครับ
และ Modizavantgarde น้องใหม่ก็มาแบบใหม่แบบสับ เล่นใหญ่อลังการละเอียดละเมียดละไมกลมกล่อมทุกมุม ใครที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมสำนักงานขาย จะต้องตะลึงกับความอลังการอย่างแน่นอน และยังมีคาเฟ่ชิคๆพร้อมกับห้องตัวอย่างสวยๆ ให้ชมถึง 6 ห้อง ทีนี้ไม่มาเช็คอินไม่ได้แล้วค่ะ
Modizavantgarde จะตั้งอยู่บนถนนเชียงราก ตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิตประตูเชียงราก 2 นะครับ โดยโครงการตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 3 ไร่กว่าเกือบ 4 ไร่ เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง 36 ชั้น 1 อาคาร มีอาคารจอดรถ 9 ชั้น 1 อาคาร มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 750 ยูนิต และร้านค้า 1 ยูนิต ให้ที่จอดรถ 44% รวมจอดซ้อนคันครับ
ทำเลฮอตประหลอดแตกแบบนี้ประวัติศาสตร์จะต้องซ้ำรอยรุ่นพี่อย่างแน่นอนค่ะ พร้อมให้สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการจัดเต็มในทุกด้าน โดยส่วนกลางที่นี่จะแบ่งออกเป็นโซน ground middle ground
เริ่มที่โซน On the Ground นี้ครับ พบกับ main gate สุด grand ต้อนรับคุณอย่างเต็มภาคภูมิ พร้อมพื้นที่สีเขียวสุดร่มรื่น มีทั้ง jogging track pavilion และภายในอาคารนี้ครับ เข้ามาว้าวเลย จะเจอกับ Avantgarde Lounge ล็อบบี้ดีไซน์ล้ำเกินจินตนาการ มีมุมต้อนรับแขก มุมพักผ่อนหลากหลายมุมเลยนะครับ และยังมีมุมนั่งทำงานอย่าง Creative Workshop Meeting Workshop และ Brainstorm Workshop ด้วยครับ
สำหรับโซน Middle จะอยู่ที่ชั้น 7 ค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะจะมีทั้ง Indoor และ Outdoor มาเริ่มกันที่ Indoor กันก่อนเลยค่ะ จะเป็นพื้นที่ Co-working Area Co-library และ Private Meeting Area ค่ะ เป็นห้องนั่งทำงานอ่านหนังสือทำรายงานส่งอาจารย์ จะนั่งประชุมกลุ่ม หรือนั่งประชุมเดี่ยวก็ได้ เพราะว่ามีพื้นที่ให้นั่งหลากหลายมุม ว้าว มี Co-Kitchen Room ให้น้องๆได้มาทำอาหาร หรือจะปาร์ตี้สังสรรค์กันกับเพื่อนๆก็ได้ มาต่อกันที่โซน outdoor กันเลยค่ะ จะมี surf skate ถูกใจวัยมัน สาย extreme กรีดกราดกันอย่างแน่นอน หรือจะมาซ้อมเต้น cover dance กับ The Gang ก็ได้ และโดยรอบก็จะมีพื้นที่สีเขียวสุดร่มรื่น ให้เราได้มาพักกายพักใจในวันที่เหนื่อยล้าจากการเรียนด้วยค่ะ
ทะลุขึ้นมาระดับ crown ที่ชั้น 35 จะพบกับ Sky Lounge feel โรงแรม 5 ดาว มีทั้ง bar and lounge home theater คาราโอเกะ room และ Modis Entertainment ให้ได้มาบันเทิงขั้นสุด พร้อมรับวิวมุมสูงสุดตระการตาที่ยากจะหาได้จากที่ไหน และสายรักสุขภาพต้องถูกใจด้วยอวองการ์ดจิมฟิตเนสขนาดใหญ่ที่มีอุปกรณ์หลากหลายและครบครัน รวมถึงยังมีห้องโยคะ และห้อง boxing room และมีซาวน่าด้วยนะครับ
และพุ่งทะยานเหนือบรรยากาศขึ้นมาอีกขั้นที่ชั้น 36 ชั้นนี้จะมีpanoramic lap pool เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือความยาวกว่า 30 เมตร ว่ายน้ำออกกำลังกายแบบฟิน ๆ กันไปเลย พร้อม touch point เป็นจุดชมวิวบนมุมสูง วิวมอธรรมศาสตร์รังสิตก็แค่เอื้อม สวยจนแทบจะกระชากลมหายใจของคุณนายออกจากร่างไปเลยค่ะ
One of a kind. You're so groovy, groovy, catching all those eyes. We gon' shuffle a little closer now. Cha cha with me, I'll show you how you do that, do that. Say I'ma make you mine.
ตื่น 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 ตื่นสำหรับห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมในวันนี้เป็นห้องแบบ one bedroom exclusive ขนาดประมาณ 26.80 ตารางเมตรค่ะ สเปคห้องอลังการเกินต้าน มาพร้อมกับเพดานสูงโปร่งถึง 2.65 เมตร เฟอร์นิเจอร์ก็สุดหรูแบบคุณค่าที่คุณคู่ควรจาก Only by Olivia ด้วยค่ะ
Layout ดี มีครัวปิด ห้องนี้นะครับ เราได้ครัวปิดติดระเบียงด้วย เอาใจคนรุ่นใหม่สายรักสุขภาพที่ชอบทำอาหารทานเอง ห้องนี้เหมาะมากเลย ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink โครงการเตรียมมาให้ครบครับ แถม top เคาน์เตอร์ครัวเป็นหินสังเคราะห์สวยงามพรีเมียมแบบนี้เลยนะ และยังมีฝาปิด sink ช่วยขยายพื้นที่ทำและพื้นที่เตรียมอาหารเพิ่มเติมได้มากขึ้นอีกด้วย และใต้เคาน์เตอร์ครัวตัวนี้ครับคุณนาย เปิดออกมาเราจะพบกับ built-in ถังขยะให้ด้วย โอ้โห ดูดีมีระเบียบสุดๆ ถัดไปที่อีกด้านหนึ่งครับ เป็นห้องที่ติดกับช่องแสง โซนนี้คือโซนนอนนั่นเองนะ โดยโครงการจะมีการจัดเตรียมฐานเตียงพร้อม built-in ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ ให้หน้าบานกระจกใสหรูหราจัดเต็มแบบนี้เลย ทั้งยังมีฉากกระจกบานกั้นแบบ full frame สวยหรูดูแพง ติดตั้งมาให้ด้วย
Living Area ก็มีขนาดลงตัวอยู่สบาย จะอยู่คนเดียวก็ได้ 2 คนก็ดี มีทั้งมุมใช้ชีวิต เอาไว้นอนดูหนังฟังเพลงพักผ่อนก็ได้ พร้อมด้วยมุมอเนกประสงค์ จะทำเป็นมุมอ่านหนังสือทำงาน มุมทานข้าวก็ดูลงตัวสุดๆ เฟอร์นิเจอร์ก็จัดมาให้ครบเซตเลยค่ะ และห้องน้ำที่เราจะต้อง impress ถึงขั้นสุด กับกระเบื้องลายหินสุดหรู Beyond ระดับโรงแรม 5 ดาวไปแล้ว 1 กลุ่มและกลุ่มที่ 2 คือฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแบบ frameless คอนโดเริ่มต้นล้านกว่าบาทเขาให้ขนาดนี้เลยเหรอคะคุณพ่อบ้าน
ถึงบอกไงว่าไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหน อยู่เองฟินแน่ ซื้อลงทุนเตรียมรับผลตอบแทนแบบงดงามอลังการได้เลยครับ
สำหรับห้องตัวอย่างถัดมาเป็นห้องแบบ one bedroom vertical suite ขนาดห้องประมาณ 22.30 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้ได้เพดานสูงโปร่งถึง 4.7 เมตรเลย ได้พื้นที่ใช้สอยบนชั้นลอย 10.3 ตารางเมตร โดยรวมแล้วห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 30 ตารางเมตรเลยนะคะคุณพ่อบ้าน
ให้อารมณ์ความรู้สึก feeling เหมือน feel like home ขั้นสุดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนอยู่บ้านเลยจริงๆคุณนาย ได้พื้นที่ใช้สอยชั้นล่าง พร้อมกระจกขนาดใหญ่ โอ้โห เราจะต้องเห็นวิวเมืองและวิวธรรมศาสตร์ทั้งมหาลัยเต็มอิ่มฟินเต็มตากันอย่างแน่นอน โดยโซนพื้นที่ด้านล่างนี้นะครับ ด้านหน้าห้องจะเป็นโซนครัวนั่นเองนะ ครัวที่ได้เป็นครัวปิดด้วย ห้องน้ำสวยงามหรูหรา feeling โรงแรมเช่นเดียวกัน และเข้ามาในตัวห้องครับ สูงโปร่งโล่งอลังการ คือโซน living ขนาดใหญ่ของเรา เป็นโซนการใช้ชีวิต รวมถึงมีโซนอเนกประสงค์ติดช่องแสง จะทำเป็นโซนนั่งทำงาน อ่านหนังสือ รับประทานอาหาร ก็เปิดรับวิวเต็มอิ่ม ฟินเต็มตา เปิดรับจินตนาการไอเดียบรรเจิดสุดๆ จริง ๆ
และพื้นที่บนชั้นลอยก็เป็นพื้นที่แห่งการพักผ่อน ชาร์จพลังงานชีวิตของเราให้เต็มอิ่ม โครงการจะเตรียมฐานเตียง built-in ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ ๆ ให้เรา โครงการจัดมาให้ครบเลยค่ะ เมื่อพักผ่อนกันได้เต็มอิ่มแล้ว ก็เตรียมตัวออกไปใช้ชีวิตกันแบบพุ่งทะยานถึงขีดสุดกันไปเลย และห้องตัวอย่างที่นี่ยังมีห้อง one bed อีก 2 แบบให้ดูด้วยค่ะ อย่างห้องนี้เป็นห้อง one bedroom exclusive ขนาดประมาณ 26.60 ตารางเมตร ได้ครัวปิด ห้องนอนกั้นแยกส่วน พร้อมห้องน้ำแบบ double access ส่วนอีกห้องนึงจะเป็น one bedroom ขนาด 24.40 ตารางเมตร กั้นโซน living กับโซนนอน ด้วยกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ ห้องนี้ได้ความโปร่งโล่งดีมากๆเลยค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีห้องแบบสตูดิโอซึ่งเป็นห้องในขนาดและราคาเริ่มต้น ห้องนี้เนี่ยจะอยู่เองก็คุ้มปล่อยเช่าก็ยิวงามมากแน่นอนครับ และถ้าใครกำลังมองหาห้องขนาดใหญ่ๆ ต้องห้องนี้เลยกับห้อง one bedroom plus ขนาดประมาณ 34.9 ตารางเมตร ที่สามารถประยุกต์เป็นห้องแบบ two bed ได้เลยครับ Modizavantgarde ที่สุดของคอนโดใหม่ ตึกสูงใกล้มอธรรมศาสตร์ ให้คุณใช้ชีวิตที่ล้ำหน้ากว่าใคร ด้วย facility กว่า 42 รายการ
เดินทางสะดวกสบายแค่ก้าวข้าม ก็ถึงมหาลัยแล้วค่ะ ใกล้แหล่งรวมไลฟ์สไตล์ของชาวธรรมศาสตร์ และมีshuttle bus คอยบริการรับส่งถึงมหาลัยเลย
และฝั่งเชียงรากประตู 2 นี้นะครับ ถือเป็นแหล่งอารยธรรมสูงสุด ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยร้านค้าร้านอาหารมากมาย มีทั้ง U Village U Square และ Mingle Market ครับ
ที่นี่มาพร้อมห้องพักหลากหลายรูปแบบ ตอบรับการใช้ชีวิตของวัยมัน ให้ความโปร่งโล่งอลัง พร้อมสเปคจัดเต็มระดับโรงแรม 5 ดาว ให้คุณ proud ที่ได้อยู่ที่นี่
และอุ่นใจปลอดภัยขั้นสุดครับ ไปกับระบบ Security 5 ชั้น เพื่อความปลอดภัยสูงสุด มีรปภ 24 ชั่วโมง CCTV คีย์การ์ด ลิฟต์ล็อกชั้น และ digital door lock ให้ทุกห้องเลยนะ ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานพักอาศัยที่นี่อุ่นใจได้เลยครับ
และแน่นอนที่นี่จะให้คุณฟินมากเวอร์ ทั้งส่วนกลางที่จัดเต็ม ทำเลเยี่ยมใกล้มหาลัยและแหล่งงานขนาดใหญ่ จะซื้ออยู่เองก็คุ้มเกินคุ้ม จะลงทุนปล่อยเช่าก็เตรียมรับยิวแบ่งบาน พร้อมผู้เช่าคุณภาพต่อเนื่องไม่มีขาด ที่คุณจะหาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่ค่ะ
วันนี้สำนักงานขายเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วนะครับ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมความอลังการของโมดิซอวองการ์ดให้เห็นกับตาตัวเองกันครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมได้ในเพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือทาง YouTube Channel นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ